สำบายดีครับพี่น้องครับพบกับบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องครับวันนี้บ่าวยะออนทัวร์พี่น้องพาพี่พี่น้องเข้ามาอยู่พี่น้อง กลางไฮพี่น้องกลางสวนนะพี่น้องครับวันนี้อยู่สวนหลังบ้านบ่าวยะพี่น้องครับผมมาพี่น้องครับผมมื้อนี้ได้เมนูนี่พี่น้องนี่ลงปลาพี่น้องอ่อมเขียดพี่น้องครับนี่ไปเทเลยพี่น้องเทเท นี่พี่น้อง โอ้โห อ่อมเขียด ใส่ใบชะพูนครับใส่ใบยี่หร่า นะพี่น้องนี่ใส่ใบแมงลักนะครับต้นหอม พริกสดลูกโดดพี่น้อง โอ้โห ข้าวเบื่อนี่พี่น้อง โอ้โห มาครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องเทแล้วพี่น้องเทแล้วครับนี่พี่น้องโอ้โหอ่อมเขียดพี่น้องอ่อมเขียดโมพี่น้อง ใส่ผักหลายๆนะพี่น้องเผ็ดๆไปพาพี่พี่น้องเขาลงมือครับบ่ต้องเบาหลายพี่น้อง นี่ ข้าวสวยนะครับ พี่น้องสด ซิมคำแรก โอ้ย หอม หอมผัก อืม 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 อืมน้องแซ่บแซ่บ อืมเขียดใส่ปาก อืม ใส่บวบน้ำเลยครับ อืม อ๋อพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บ อืมน้อง อ๋อออมเขียดออมเขียด คำใหญ่ อืม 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 โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องเขียดโม่ไข่ไข่พี่น้องโอ้ใส่ปากใส่ปาก อืม อืม อืมแซ่บ อืม เผ็ดพี่น้อง เผ็ดเผ็ดแต่แซ่บ นะครับ พี่น้องโอ้โหพี่น้องเขียดโม่ โอ้โหคำใหญ่ๆอยู่น้อง อืม อืม สดน้ำคำใหญ่ อืม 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 โอ้พี่น้องคำใหญ่ อืม อ่าอ่า ใบแมงลักใบกะเพราใบยี่หร่าเผ็ดพี่น้อง นะครับ เครื่องแกงมันเผ็ด นี่พี่น้อง นี่พี่น้องปาด ใส่ปาก อืม อืม เฮ็ดออกมาใหม่ๆร้อนๆบ่ โอ้ยเผ็ดเผ็ดผักเผ็ดเครื่อง เครื่องแกงผักพี่น้องนี่พี่น้อง ใบยี่หร่า แมงลัก อืมพี่น้อง อืมเผ็ดพี่น้องจะจะหาแตงมาครบนะครับ อืม สด น้ำแกง อืม อืม โอเคกินเบิดโตเลย อืม อืม เนาะลูกโดดบักพริกพี่น้องคำใหญ่ๆโอ้ใส่ปาก อืม อ่าอ่า อืม อืม อืมเขียดเขียด อืมอืม อืม อืมโตเลย เขียดเขียดอืมอืม อืม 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 บวบครับ บ่ไหวพี่น้องบ่ไหวบ่ไหวเผ็ดแห้งนะครับมื้อนี้เดี๋ยวนี่พี่น้องตักกินตอนเขียดนะครับ บ่ไหวละเผ็ดเผ็ด อ่ะ ใส่ปาก อืม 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 บวบ อืม อ๋อ แซ่บอยู่ว่ะ เนาะแซ่บหลายครับ อืม อ๋อ อืมอ๋อ อ๋อ เผ็ดพี่น้องแซ่บหลายพี่น้อง อ่อมเขียดโม่พี่น้อง ใส่นะครับใบชะพูพี่น้องใส่ ใบยี่หร่าเผ็ดๆลูกโดดบักพริกพี่น้อง ตำเครื่องแกงแซ่บหลายพี่น้องเฮ็ดเบิ่งครับผมโอเคพี่น้องมื้อนี้ซ้ำนี้แหล้วครับผมเผ็ดหลายพี่น้องครับผมฝากดันคลิปบ่าวยะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้บ่าวยะนะพี่น้องครับผมฝากสนับสนุนบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องมื้อนี้บ่าวยะออนทัวร์สำบายดีสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับไปครับไปครับ